นี่น่าจะเป็น น้องสาวใช่ไหมโอ้เฮ้ยขอบคุณนะสำหรับการทำงานอย่างหนัก แล้วห้องของอดัมเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันหวังว่ามันจะไม่หนักเกินไปสำหรับนายนะ <laughs> นี่เราใช่ไหม player ยินดีที่ได้ช่วยนะคุณผู้หญิง ฉันจัดของทุกอย่างในห้องของอดัมเสร็จแล้ว ดังนั้นฉันหวังว่าทุกคนในครอบครัวจะรู้สึกโล่งใจมากขึ้นเมื่อจะต้องเข้าไปในห้องของเขาอีกครั้งหนึ่ง ฉันมีสิ่งของบางอย่างที่ฉันคิดว่าคุณควรจะเก็บไว้เพราะว่ามันเป็นของส่วนตัวมากเกินไปที่จะต้องถูกทิ้งน่ะ คุณอยากจะดูไหมล่ะ เออโอเค โอ้อดัมทำไมคุณถึงจากไปแบบนี้